สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน Elden Ring นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Quest Line ของ NPC Patch นั่นเองนะครับ ก็เวอร์ชันเกมที่อัปเดตมาเป็น 1.04 เนาะ มีการเพิ่ม Quest Line ของ Patch เข้ามาให้นะครับ โดย ของเดิมเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ฆ่าไปนะ ใครที่ตี Patch ตายไปแล้วเนี่ย แล้วใช้ การไถ่บาปกลับมาไม่ได้เนี่ย ก็ไปรอ New Game Plus เนาะ คือของ Patch เนี่ยสำคัญก็คือมันจะได้อันนี้มานะครับ บอกกันก่อนมันจะได้อันนี้มาไอ้เจ้าแส้ เป็นแส้เทียนอันนี้นะครับ ก็โจมตีเป็นไฟ เป็นลาวา อันนี้คือเราจะเห็น monster ที่เป็นพวกงูใน ตัวของ Volcano Manor อยู่ใช่ไหมแต่คือมันไม่ drop นะครับ มันจะได้จาก quest ของ Patch เท่านั้น ผมยังไม่เคยลองเอาไปใช้ว่ามันเป็นยังไงนะลองตีบวกมาเล่นๆ แต่ก็แบบ เนี่ยสำหรับสายลาวานะครับ ก็อลังการอยู่สามารถกดสะบัดไฟค้างเอาไว้ได้ ไม่รู้มอนชะงักไหมเดี๋ยวค่อยไป test ให้ดูกันแล้วกันเนาะเป็นอาวุธสาย faith นะครับ เป็นอาวุธสาย faith Dex Faith เป็น Dex Faith นะแล้วก็มีค่าเพลิงนะครับ มีกายภาพกับเพลิง ไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงอาจจะไม่ค่อย work ก็ได้นะครับ เห็นพูดถึงก็จะดาบลาวา อ่ะทีนี้ ของเดิมนะครับ เมื่อเราทำ quest line ของ Patch จนได้อาวุธนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยของ Patch เนี่ย เริ่มเลยเนี่ยเราจะเจอเขาที่เจ้าถ้ำแควขุนถูกไหมถ้ำแควขุนอยู่ที่ริมเกรฟตรงนี้นี่นะครับ คือเข้าไปสู้แล้ว Patch ก็จะยอมแพ้ ถ้าเราเลือกให้อภัยก็ จะคุยกันผูกมิตรกัน Patch ก็จะกลายเป็น NPC ขายของให้เราใช่ไหมแล้วพอทำไปทำมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะไปเจออีกทีที่แถวแม่น้ำแถวแม่น้ำลีเอเนียพวกนี้นะครับ ตรงนี้คือผมไม่เจอนะ ผมเดินเล่นๆแล้วผมไม่เจอ ก็ผมข้ามตรงนี้ไป มันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ อันนี้เมื่อเราคุยกับ Patch เนี่ย คือ Patch เขาจะบอกใบ้เราว่าข้างใต้เนี้ย ที่เป็น Iron Maiden นะครับ คือถ้าเราโดน Iron Maiden จับไปเนี่ย เราจะไปโผล่ ที่ภูผาเพลิงนั่นเองนะครับ ก็เป็นการบอกเล่าจาก Patch ก็คือพอเราโดนจับไปที่เนี่ย เราจะกลับมาไม่ได้นะครับ เราจะกลับมาไม่ได้นะครับ จะต้องนั่งพรก่อนเท่านั้น ซึ่งเหมือนพรจะต้องผ่านบอส ผ่านบอส Iron Maiden คู่นะครับ ใครที่โดนหลอกไปตอนที่เลเวลน้อยๆเนี่ย ก็จะซวยๆหน่อย ก็ต้องฟาร์มมันอยู่ในนี้จนกว่าจะผ่านบอสออกมาได้นะครับ ผมโดนมาแล้วเนาะ อันนั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีที่คือพอเราออกมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถมาเล่นแถวนี้ได้นะครับ โดยที่ เราไม่ต้องหาเหรียญมาที่แท่นยกใหญ่นะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องมาที่ตรงนี้ก็คือเป็นการลัดขั้นตอนมาที่บนนี้ได้ นี่คือหนึ่งในความสำคัญเนาะ พอผ่านจากตรงนี้ที่แพทอยู่นะครับ แพทก็จะมาอยู่อีกทีที่แถวภูเขาไฟเกลเมีย นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่เจอ คือสามารถข้ามได้ คือที่ผมจะพูดได้ฟังเนี่ยหมายความว่าคือมันจะสามารถข้ามได้ ผมไม่เจอแพทที่แม่น้ำที่บึงลีเอเนีย แล้วก็ไม่เจอที่นี่นะครับ ผมมาเจอที่นี่เลยนะครับ เหมือนมันจะลัดมาได้ที่นี่เลยครับ ถ้าเราหาวิธีเข้ามาที่คฤหาสน์ภูผาเพลิงได้แล้วเนี่ย อันนี้ผมมาโดยเจ้าน้องงูนะครับ มาโดย NPC น้องงูเนาะ ก็คือพอมาเราทำ quest เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมกับทานิสเพื่อไล่ล่าผู้มัวหมองแล้วเนี่ย ก็แล้วก็จะมาเจอแพชในนี้อยู่ดี ก็ทำ quest line ของแพชให้เสร็จครับ พอเสร็จแล้ว จากนั้นถ้าเราจัดการกับบอสลายขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอแพชอีกทีที่นี่นะครับ ที่ปราสาทเงาตะวันอ่ะ พูดกันมาซะนาน อันนี้เท้าความกันนิดนึงเนาะคือผมไม่ได้ทำคลิป NPC ทุกตัวในเกมไงไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็มาบอกนิดนึงว่าแพชเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างไปมายังไง ก็จะมาเจออยู่ตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้มาคุยสำหรับคนที่มาคุยแล้วเนี่ยคือแพชจะหายไปและจะขาดตอนแล้ว เราจะไม่รู้แล้วครับว่าแพชไปไหนนะครับ อันนี้ผมลองมาคุยก่อน
<sighs> Oh, a shame you had to see me like this. Oh, I had a bit of a slip up that I should have stuck to what I know best. No matter. I know I can gullible, yes, but make certain that Tanith gets this.
เขาก็จะให้เราเอาอันนี้ไปส่งให้ทานิชนะครับ ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรแล้วนะ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ปึ๊บ
Oh, it's nothing.
พอณจุดนี้
It's just makes me sick to see her all bent out of shape.
ดูคุยให้เสร็จก่อน ปึ๊บ
Come on, Tanith, back on your high horse where you belong.
พอณจุดนี้คือเราจัดการบอสลายขาดเสร็จใช่ป่ะทานิชเนี่ยเขาก็จะไปนั่งกินซากของบอสแล้วเขาจะไปนั่งกินซากของบอสนะครับ พอเราเอาอันนี้ไปให้ทานิชก็ ถ้าทานิชยังอยู่นะของผมตีตายไปแล้วเนาะคือพอเอาไปให้เสร็จปั๊บทานิชเขาก็จะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับ ก็บอกว่าเอามาตอนนี้ก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรแล้ว ก็เขาจะตั้งหน้าตั้งตาคือกินซากต่อไปเพื่อที่ให้ลายขาดเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและแพชก็จะหายไปทีนี้ที่เราจะต้องทำก็คือ reload map ผมไม่มีทานิชแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าแค่ reload map เนี่ยมันหายไหม ตรงนี้ถ้าใครเผลอตีแพชเข้าไปเนี่ยก็คือจะตายเลยนะฟาดแพชแค่ทีเดียวก็จะตายกลายเป็นกระดิ่งแล้วก็เหลือชุดไปให้เราเอาไปใช้เลยนะครับ สำหรับของเดิมเนาะ reload map ก็ได้ครับหายแล้วโอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับก็กลับไปเลยครับทีนี้ quest line ที่เขา add เข้ามาให้ ของ patch ใหม่นี้นะครับของเดิมเนี่ยมันสิ้นสุดที่ตรงนี้เนาะ ของใหม่เนี่ย add เข้ามาก็กลับไปเจอกันที่แรกที่เราเจอกับแพชครับที่ถ้ำแควขุน ก็เดินเข้าไปเลยครับอันนี้เป็นจุดแรกที่เราเจอกับแพชกันเนาะ เท่าที่ดูข้อมูลในวิกิมาก็เขาบอกว่าจะเหมือนเดิมนะครับ คือแพชก็จะมาสู้กับเราจนถึงระดับหนึ่งแล้วก็จะยอมแพ้เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่เป็นประตูล็อกแล้วนะครับ <coughs> พอดีเลย เดี๋ยวมาลองใช้เจ้านี่หน่อยซิว่า work ไหม ไม่แน่ใจว่าแพทจะเก่งหรือเปล่านี่แพท late game ยังไม่ออกมาอ๋อโอเคครับน่าจะต้องเปิดกล่องก่อนนะ อ่ะ
Well, well, well.
นั่นไง
Thought you'd just help yourself to a man's personal belongings?
เก็บ ก่อนละ เปิดแก้ว
You scheming little thief.
นี่เหมือน เดิมเลยนะครับ
The gods demand repentance. Cough up your coin. All of it. Wait. Don't tell me. Is that you? Oh, Christ. Please, wait.
คุยกันอยู่ครับเขาบอกว่าเดี๋ยว
I surrender. I surrender. I swear.
แค่เจอเราก็ยอมแพ้เลยนะครับโอเค คิดว่าจะต้องตบตีกันซะหน่อย นี่
Glad to see we're on the same page.
ก็จะได้ ท่านั่ง มานะครับ
I'd never cross you. Not even close.
โอเค เรียบร้อยนะครับ
Ah, it's been ages since I've seen you. I didn't even realize it was you. Took you for a demi-human or some such. You know how it is. Just water under the bridge, eh?
เหมือนเดิมนะครับก็จะสิ้นสุด quest line เท่านี้นะเท่าที่อัปเดตเข้ามานะครับคือแพชเขาก็จะนั่งประจำการอยู่ที่นี่แหละคือตรงนี้มันเหมือนเป็นรังลับของแพชเขาอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มาบุกอีกรอบหนึ่ง
Hell's bells. This bandit business is hardly what, especially if we keep running into the likes of you.
นี่ ทีนี้เหมือนว่าเราจะต้องออกไป reload นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะคือ reload ฉากรอบหนึ่งเนาะเพื่อที่ให้แพชเนี่ยกลายเป็น NPC ที่คอย ขายของให้เราเหมือนเดิมถ้าเราไม่ฆ่าเขาอะนะ คือถ้าใครอยากได้ชุดนะครับถ้าคิดว่าชุดที่แพทใส่มันเท่เนี่ยก็คือเหมือนตีแพทไปเลยจะได้ชุดเนาะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับแต่ผมจะไม่ฆ่ามันนะมันจะได้ชุดแล้วก็ได้กระดิ่งนะครับเอากระดิ่งไปให้ยายที่โต๊ะกลมเพื่อที่ใช้ซื้อของได้นะครับ นี่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับปึ๊บ
Well, for the grand reopening of Patch's Emporium,
กลับมาเปิดร้านแพชพาณิชย์แล้วนะครับแหมแปล
where you won't need a refund.
ไทย ก็จะเหมือนเดิมนะครับแพชก็จะมีของที่เขาขายอยู่ของเขาเดิมๆนั่นแหละ อามิโร่เหรอติดอันประมาณนี้ นะก็ตอนนี้คือถ้าเราตีแพชตายเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตีตายก็คือตายเหมือนเดิมเนาะก็ได้ของได้กระดิ่งนะครับสำหรับใคร ที่ยังไม่ฆ่าก็
Cheers for that.
หลักๆเลยก็ของใหม่ที่อัปเดตมาได้อะไรได้ท่านั่งครับได้ท่านั่งเหมือนแพชครับ ใส่สิครับหาแพช นี่นั่งแบบแพชปึ๊บ หลักๆเราก็จะได้ <laughs> อันนี้มานะครับได้ท่านั่งขี้ <laughs> ได้ท่านั่งขี้มานะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ลองทำ quest ของแพชก็ลองดู สำหรับผมก็คงยืนยันคำเดิมนะที่สำคัญที่สุดสำหรับNPC Patch เนี่ยก็คือเจ้าแส้ ลาวาเผื่อใครเล่นยังไม่รู้ว่ามันแรงไม่แรงแค่ไหนนะครับ สำหรับแส้ลาวาอันนี้เดี๋ยวเราไปลองดู damage แส้ลาวานี่กัน นิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันใช้ดีไม่ดียังไงเนาะ Status ของผมตอนนี้เป็นสาย faith แบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ก็มี faith อยู่ 50 เนาะ Dex 37 นะครับ Dex 37ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เครื่องรางที่ใช้เนี่ยเป็นเครื่องรางสายใช้ skill อาวุธนะครับ มีอเล็กซานเดอร์แล้วก็อันนี้เอาไว้ลด FP ในการใช้งานแค่นั้น ค่อนข้างใกล้อยู่เหมือนกันนะ คือมันจะกดค้างได้นะครับ ข้อดีก็คงเป็นเรื่องนี้ แต่ว่ามันเดินไม่ได้อะ มันกดค้างอยู่กับที่ ปึ๊บ ถ้าปล่อยก็จะสะบัดลาวาออกไปวงกว้างนิดนึงนะครับ ช้าเนาะ มันดูช้ากว่าดาบนะครับ ก็คงใช้ดาบกันต่อไปนั่นแหละ หรือเปล่า เหมือนมันจะช้าๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกับมอนที่มันหนาๆกว่าแถวนี้นิดนึงแล้วกัน <coughs> ลองให้ดูนะครับ เผื่อแบบมีคนสนใจหรือเปล่า สายลาวา ปึ๊บ เล่นสายไฟพวกนี้บางทีต้อง set up นิดนึงเนาะ คือต้องใช้พวก buff เพิ่มความเสียหายไฟใส่ เครื่องรางเพิ่มความเสียหายไฟดีๆนะครับ อันนี้ลองดูว่าถ้าเราไม่ได้มีอะไรมาช่วยเนี่ย damage เดิมๆมันเท่าไหร่ นี่บวก9นะครับ อาวุธเป็นบวก9นะ โดดตีหนักชะงักอยู่นะครับ โดดตีหนักใส่ชะงักอยู่นะ โดดตีหนักใส่ชะงักอยู่ครับ เล่นมึนๆอย่างนี้ได้อยู่ ตีเบาก็ชะงักเหรอ เดี๋ยวนะ <coughs> อ๋อ ค่า point สูงอยู่เหมือนกันนะครับ ค่า point สูงอยู่นะ มีตีชะงักนะครับ ฮิตแรกมีตีชะงักนะครับ ค่า point สูงอยู่นะสำหรับอันนี้ ส่วนสะบัดลาวาก็ประมาณนี้ เหมือนใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้นะเนี่ย เพราะมันจะต้องใช้ใกล้พอสมควรแล้วมันไม่ทำมอนชะงักนะครับ อย่างดาบมันยังหมุนออกเร็วๆเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าเรากับพวกมอนอย่างเงี้ยเราสแปมกระโดดตีได้ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันเท่านี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะ ไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีโอกาสหน้านะครับ ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ